เพิ่งวางหูเมื่อสักครู่
ค่ะ
ได้คุยกับพี่หนุ่มกรรชัยแล้วครับผมกับพี่หมวยนะครับเมื่อสักครู่พี่หนุ่มก็พี่หมวยโทรกลับไป
ค่ะ
เนาะก็ประเด็นแรกเลยที่เราได้คุยกับพี่หนุ่มก็คือพี่หนุ่มได้ฟังฟิล์มแล้วเนาะ
อืม
ฟิล์มเนี่ยขอโทษ
ค่ะ
ก็พลาดพลั้งไปแต่ก็ยอมรับความผิดว่าอ้างชื่อพี่หนุ่มจริงพี่หนุ่มรู้สึกยังไง
อืม
พี่หนุ่มก็ตอบเมื่อสักครู่ว่า เขาฟังแล้วเนี่ยเขาก็ยอมรับในข้อเท็จจริง
อืม
ซึ่งก็เชื่อว่าคนที่ฟังฟิล์มแถลงเนี่ยเชื่อว่าคนฟัง ฟังแล้วดูรู้
อืม
ดูรู้
อืม
ฟังก็รู้ ก็ถามกลับไปว่าแล้วให้อภัยฟิล์มไหม
อืม
พี่หนุ่มก็บอกว่า ผมไม่โอเคกับการทำแบบนี้ แล้วก็ไม่ชอบการเอาเปรียบคน คือ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นทั้งกับ เหยื่อผู้เสียหาย รวมถึงคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำในคดี มันไม่ควรจะไปตบทรัพย์เขาแบบนี้
ค่ะ พี่หนุ่มบอกด้วยนะคะ บอกว่าเงิน ยี่สิบ ล้านเนี่ย เอาไปให้ผู้เสียหายดีไหม
อืม อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่คุณฟิล์มพูดคำว่าคลิปเนี่ยมันมีการตัดต่อ
อืม
พี่หนุ่มก็บอกว่า เอายืนยันฝั่งพี่หนุ่มก่อนนะว่าไม่ได้ตัดต่อ
ค่ะ
และ เพื่อความชัดเจนเนี่ยส่งตำรวจแล้วไง
อืม
ให้ตำรวจไปดูเลยซึ่ง ตัวที่ส่งตำรวจเป็นคลิปเต็ม ถูกไหมแล้วคลิปที่ออกอากาศไปเนี่ยมันก็เป็นช่วงสับย่อยช่วงเล็กๆที่อยู่ในคลิปเต็มอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นให้ตำรวจเอาไปพิสูจน์เลยว่ามีการตัดต่อหรือไม่แต่ส่วนตัว ยืนยันไม่ได้ตัดต่อ
อืม
และก็จะตรงกับทนายตุ๋ยเมื่อสักครู่ก็คือพี่หนุ่มบอกว่า ก็ได้ฝากให้ทนายจัดการเรื่องนี้โดยแจ้งกับทางตำรวจว่า ก็ต้องคุยกับบอสปันไง
ค่ะ พี่หนุ่มบอกเลยว่าก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องไปสอบสวนบอสปันว่าวันนั้นได้มีการคุยกับฟิล์มหรือเปล่า
นี่คือที่คุยกันเมื่อสักครู่ช่วงพักเบรกนะ
ค่ะ
อ้าวงั้นฟังจากฟิล์มบ้างวันนี้ต้องอย่างนี้ครับคุณผู้ชมคุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยจะเป็นสองช่วงนะครับช่วงบ่ายสองเนี่ยออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อืม
หลังจากจบรายการแล้วก็มาแถลง ที่ช่องแปด คุณผู้ชมผมเอาเนื้อหาเนี่ยมารวมกันคือส่วนหนึ่งมันก็จะต้องยอมรับว่าเนื้อหาในรายการคนดังนั่งเคลียร์มันอาจจะมีความแตกต่างนิดนึงแล้วก็จะมีมีอารมณ์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์พ่วงเข้ามาด้วย แต่ตอนที่แถลงก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง เอาประเด็นแรกก่อนว่าคลิปมีการตัดต่อหรือไม่ ตอนที่มาออกในรายการคนดังนั่งเคลียร์เนี่ยคุณฟิล์มพูดชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่เสียงของผมทั้งหมดนะ
อืม
ไม่ใช่เสียงของผมทั้งหมด แล้วคลิปเนี่ยมีการตัดต่อ ฟังแล้วก็ตกใจ ทีนี้ ในช่วงคนดังนั่งเคลียร์เนี่ยพูดประมาณนี้
ค่ะ
แต่พอมาช่วงของการแถลงข่าว ช่วงการแถลงข่าวคุณฟิล์มก็บอกว่า คลิปมีการตัดต่อแต่ผมเข้าใจ คลิปมันยาวมันยาวตั้งยี่สิบเก้านาทีมันก็คงอาจจะมีการตัดออกไปเป็นบางส่วนตัดอะไรยังไง แต่มันต้องฟังตัวเต็ม
อืม
มันต้องฟังของจริง ลองฟังการอธิบายช่วงคลิปตัดต่อก่อนครับ
ประเด็นตัดต่อเนี่ยครับผมจะบอกว่าคือมันไม่ใช่เสียงผมทั้งหมด ประเด็นตัดต่อคือผมเข้าใจครับไม่มีใครมาฟังไหวหรอกครับยี่สิบเก้านาที แต่ผมอยากให้ไปฟังครับว่าทุกอย่างเนี่ย เกิดจากมีผู้หญิงสองคนเนี่ย พูดหัวข้อต่างๆมาให้ผม ผมก็ตอบไปทีละคำถาม ก็แค่นั้นเองคือเดี๋ยวผมก็จะเอาเรื่องของผมเนี่ยเข้าเข้าไปสู่กระบวนการทางฝั่งทนายผมเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ต้องปกป้องตัวผมเองเพราะผมไม่ได้พูดกระทำผิดอะไร ผมไม่ได้มีเจตนาผมไม่ได้ไปรับรู้อะไรกับเงินของคุณ แล้วผมก็ไม่ได้ไปรับเงินตรงนั้นแล้วผมก็ไม่ได้ไปได้เงินอะไรกับพวกคุณผมไม่รู้คุณทำอะไรกันอยู่แต่คือว่าอยู่ๆบริษัทผมวันนี้มันต้องมาเสียเพราะเพราะผมไปคุยแค่วันนั้นอ่ะ ผมก็พลาดตรงที่ว่าแล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าอยู่ๆขาดเสียงแต่อย่างนี้เวลาผมจะไปคุยงานกับลูกค้าผมจะต้องให้ทนายคุยแทนตัวผมเหรอ
นี่เรื่องตัดต่อ
ค่ะ
เอาตรงๆก็ฟังแล้วก็งงว่าสรุปตัดตัดตรงไหนเนี่ย ใช่ไหมหรือหรือเป็นการ
อืม
คัดออกมาเป็นบางช่วงหรือเปล่าคุณฟิล์มจะสื่ออย่างนั้นหรือเปล่าเอาแต่ทำไมคุณฟิล์มบอกว่ามันไม่ใช่เสียงผมทั้งหมด
อืม
อ้าวแล้วเสียงตรงไหนไม่ใช่เสียงคุณฟิล์ม
เออ เพราะว่าผู้ชายก็มีเสียงเดียว
ก็ มีเสียงเดียว
ค่ะ
อ่ะนี่เรื่องตัดต่อนะนี่คือสิ่งที่คุณฟิล์มอธิบายทีนี้ประเด็นสำคัญเลยมันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้
อืม อืม
คุณฟิล์มไล่เป็นไทม์ไลน์ครับคุณฟิล์มบอกว่าช่วงประมาณมิถุนาหกเจ็ดได้รับการติดต่อจากกฤษอนงค์ เพราะตัวเองเนี่ย เคยทำงานร่วมกับกฤษอนงค์กฤษอนงค์มาว่าจ้างให้บริษัทตัวเองถ่ายโปรโมทพรรคการเมืองก็เอาภาพนี้มายืนยัน
อืม
ภาพนี้กฤษอนงค์ใส่เสื้อสีขาวเห็นไหมเนี่ยผมเนี่ยไปดูดมาจากเพจของคุณกฤษอนงค์เองนะ เนี่ย เริ่มติดต่อกันคือมิถุนาแล้วคุณฟิล์มก็อธิบายว่าบริษัทของคุณฟิล์มเนี่ยทำเรื่อง พี อาร์ Marketing เป็นเหมือน Production House ก็จะคอยทำ พี อาร์ ให้กับบริษัทต่างๆห้างร้านต่างๆ ฝั่งของ The iCon เขามาว่าจ้างผ่านกฤษอนงค์เริ่มคุยมิถุนาหกเจ็ด หลังจากนั้นพอมาตุลาคุณฟิล์มก็เอารูปมาให้ดูอีกเป็นรูปกฤษอนงค์ใส่เสื้อชมพูนี่ ตุลาก็มีการคุยกันอีกครั้ง ซึ่งช่วงนั้นน่ะ คุณฟิล์มกล่าวอ้างว่ากฤษอนงค์เขาบอกเขาไปคุยกันมาแล้วว่า The iCon จะให้ทำ พี อาร์ ด้วยงบ ยี่สิบ ล้าน พอถึงวันหนึ่งจำไม่ได้แล้ววันไหนก็ช่วงนั้นแหละ ช่วงเช้ากฤษอนงค์เขาโทรมาคุยว่าอ่ะเราจะทำแผน marketing กันเราจะทำเป็นแผน marketing แล้วพอกลางคืนประมาณสักเที่ยงคืนกฤษอนงค์ก็โทรมาบอกว่าอยู่กับปันตอนนั้นผมยังงงอยู่เลยอ้าวอยู่กับปันเหรอแล้วอธิบายอะไร เขาก็ส่งให้ผมเนี่ยคุยกับบอสปันผมก็อธิบายแผน marketing ไง ผมเป็นบริษัททำ marketing ดังนั้นเนี่ยตอนนั้นมันยังไม่ได้เป็นคดีเลยถ้าผมรู้นะว่าเขาทำเรื่องไม่ดีหน่วยงานราชการออกมาระบุว่าเขาทำเรื่องไม่ดีผมไม่มีทางรับงานแต่นี่ผมเป็นบริษัทผมก็เลยรับงาน ผมพยายามอยากได้งานก็เลยต้องอ้าง ต้องขออภัยขอโทษจริงๆที่ไปอ้างถึงพี่หนุ่มกรรชัย
อืม
แต่ผมอยากได้งานไง ทีนี้ นักข่าวพยายามถามอ้าวแต่ จ่ายอะไรเป็นเงินสดเลยอ่ะยี่สิบล้าน คุณฟิล์มบอกว่าอันนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือเขาต้องจ่ายให้กฤษอนงค์ผมเนี่ยรับต่อจากกฤษอนงค์อีกทีอันนี้ต้องไปถามกฤษอนงค์แล้วผมไม่รู้ผมเป็นแค่บริษัทรับจ้างต้องคุยกับตัวกลางแล้วเรื่องเงินน่ะ
ผมก็เป็นแค่บริษัทบริษัทหนึ่ง ที่เข้าไปรับงานจากผู้จ้างงานคือคนจ้างงานเนี่ยครับก็คือคุณกิตอนงค์เนี่ยเขาก็ติดต่อมาจ้างงานผมว่าอยากให้ทำ พี อาร์ โปรโมทบริษัท The iCon หน่อยณวันนั้นเนี่ยก็คือเดือนมิถุนาเขาก็ได้เล่าว่าธุรกิจเขาเป็นยังไงพอผมฟังในในมุมด้านเดียวเนี่ย ผมก็เอออย่างนั้นก็ ไม่น่าทำยากนะก็แค่ออกรายการอย่างที่พวกเขาบอกมาว่าเขาอ่ะตอนนี้ตะเวนออกรายการอยู่ นะเพื่ออ ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยมีคนได้รู้จักมากยิ่งขึ้นเขาก็บอกว่าโอเคเขาไปเคาะงบมาแล้วว่าเขามีกันเนี่ยจะทำงบการตลาดเนี่ยประมาณยี่สิบล้าน ต้องบอกว่าผมไม่ได้คุยผ่าน The iCon นะผมไม่รู้จักกัน ผมคุยผ่านคนกลางคนหนึ่ง นะครับก็คือคุณกิตอนงค์เสร็จแล้วพอตอนกลางคืนอยู่ๆก็มี คุณกิตอนงค์โทรมาหาผมอีกแล้วก็บอกว่า เนี่ยบอสปันมาหา ผมก็ไม่รู้จักว่าบอสปันคือใคร อยู่ๆเขาก็ คุยกับผมเลยผมก็ตกใจว่าเอ้าอะไรแล้วทำไมเขาเขาคุยเรื่องเดิมๆเขาเขาพยายามถามเราว่าสรุปเท่าไหร่สรุปเท่าไหร่ทั้งที่นี่เขารู้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่ แต่เราอ่ะก็ด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเราก็บอกไปตามนั้นว่าก็ยี่สิบล้าน ก็คุณเคาะมาแล้วว่ายี่สิบล้าน แล้วทางคนกลางก็บอกอยู่ว่าพวกคุณตกลงกันแล้วว่าจะจ่ายเป็นเงินสด ผมก็พูดตามที่เขาบอกมาทุกอย่าง แต่ว่าในคลิปเสียงเนี่ยมันอาจจะดูว่าผมเป็นคนพูดจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนพูดส่วนคนกลางเขาจะไปคุยอะไรกันมาก่อนผมขอบอกตรงนี้ว่าผมไม่รับรู้ ผมไม่รับทราบว่าเขาไปคุยอะไรกันมาก่อนจบเรื่องคือผมก็ไม่ได้รับงานนี้ ผมก็ไม่ได้เงินจากจากการที่ผม present บริษัทผมก็เสียหายแล้ววันนี้ตัวผมเองผมก็เสียหาย เสียหายตรงที่ว่ากลายเป็นโอ้โหเครดิตที่ผมสร้างมาทั้งหมดกลายเป็นคนงงในตอนนี้หาว่าผมมาเกี่ยวข้องอะไร ซึ่งผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยกับ The iCon ผมเป็นแค่บริษัทหนึ่งที่ไปรับงานจากคุณกิตอนงค์แค่นั้นเอง เมื่อวานพี่หนุ่มเขาก็โทรมาหาผมแล้วคือเขาก็แบบเขาก็ว่าผมเขาอะไรเงี้ยผมก็แบบขอโทษพี่หนุ่มจริงๆครับขอโทษมากๆเลยตรงที่ว่าผมเนี่ยคือไปขายงานโดยการที่ไม่ได้ขออนุญาตพี่หนุ่มก่อน และสิ่งที่พี่หนุ่มด่าผมมาเมื่อวานผมก็จะเอามาปรับปรุง วันนี้เขาด่าผมในรายการอีกก็เหมือนพี่สอนน้องคนหนึ่งผมก็ยินดีรับฟังทุกเรื่องเลยเพราะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปช่วยโจรเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ้
อืม
ยังไงอะพี่หมวย
ค่ะ
คือด้วยความเคารพนะครับ ตัดไปที่รายการคนดังนั่งเคลียร์ ช่วงที่คุณฟิล์มอธิบายเรื่องนี้อธิบายอธิบายอยู่
อืม
โอ้โหพิธีกร อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกเอาอย่างนี้นะคุณฟิล์มคุณอยากจะพูดอะไรก็ได้แต่ว่าดิฉันเนี่ยก็เป็นมนุษย์อะเนาะดิฉันเนี่ยกินข้าวไม่ได้กินหญ้าอุตาย
ใช่
โหเรานั่งฟังเป็นการจัดรายการแนวใหม่จริงๆ
ค่ะ แล้วอาจารย์ก็จะเหมือนทำหน้าเชิดขึ้นมานิดนึง
เออคุณอยากจะพูดอะไรก็ได้อะนะแต่ว่าดิฉันเนี่ยกินข้าวไม่ได้กินหญ้า แล้วก็เชิดหน้าขึ้นมานิดนึงแต่แต่คุณพูดได้
อืม ใช่ค่ะ อืม
อุตาย คือด้วยความเคารพมันก็จะมีความแย้งนิดหน่อยกับคลิปเสียงนิดหน่อยหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าคุณฟิล์มเนี่ยกล่าวอ้างว่า คือทุกอย่างผ่านกิจอนงค์อ่ะถ้าเป็นภาษาที่คนออนไลน์พูดก็คือโยนขี้ให้กิจอนงค์นะ
ค่ะ
ถูกไหมทุกอย่างเนี่ยผ่านกิจอนงค์ผ่านกิจอนงค์ แต่เอ๊ะตอนคุยเนี่ยมันให้ความรู้สึกเลยว่าตัวเลขมันเพิ่ง ขึ้นมา
ยี่สิบ ล้าน
เออแล้ว
กับการไปออกรายการ
อันนี้ความรู้สึกนะด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะบอสปันนี่ตกใจหัวเราะไม่ไม่รู้อารมณ์ไหนเลยอะใช่ไหมแล้วมันมีการพูดไปถึงเส้นเงินนะ
อืม
ใช่ไหมพี่หมวย
ค่ะ
บอสปันเขาอธิบายเลยว่าทนายความบอกมาแล้วนะว่าถ้าพี่ไปเอาเงินออกจากบัญชีเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเส้นเงินนะ
อืม
อุ้ยเสียงผู้ชายพูดขึ้นมาเลยอ๋อถ้ามันมีเส้นเงินมาถึงผมอะ ผมไม่เอานะ
อืม
อ้าว
เราก็ยังแนะนำตอนท้ายด้วยว่าถ้าจะไปเบิกเนี่ยไม่ต้อง แต่ขอเป็นเงินสด
พี่ไม่มีเลยเหรอ
เออ
คำนี้นะพี่ไม่มีเลยเหรอ
ค่ะ
บอสปันบอกไม่มีอ่ะ ตอนนี้ไม่มีเงินสดเลยเพราะว่าเวลาพี่ทำธุรกรรมธนาคารนะพี่ก็ใช้โอนอ่ะ
เพราะ โอนเข้าบริษัทตรงจะมีเงินหมุนเวียนก็แค่
เออ
สองแสน สามแสน
โอ้ยแล้วคลิปมันจบแค่นี้ พรุ่งนี้ต้องฟังตัวเต็ม
ค่ะ
แต่ตอนนี้เวลาเบรกนี้หมดแล้วมัวแต่คุยกันเดี๋ยวเดี๋ยว
จากทนายวิทูล ค่ะ